สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมไพโรจน์ประจวบนะครับ วันนี้ก็จะมา ศึกษาเหรียญหล่อรุ่น2หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เป็นพระเกจิยุคเก่า ยุค ก่อนหลวงปู่บุญนะครับ ยุครุ่นเดียวกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิจิตร นะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกท่านเกิดราวปีพ.ศ. 2366 นะครับถึง ปีพ.ศ. 2376 นะครับ เพราะมีประวัติ หลายเล่มลงไม่ตรงกันนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก มีชื่อเสียง โด่งดังในสมัยเก่านะครับท่านมีหลายชื่อนะครับเช่น พระครู อุตรการบดี นะครับ พระครูโสอุดร หลวงพ่อเสือ นะครับ ท่าน มีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียง หลายท่านด้วยกันนะครับ เช่น หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง นะครับหลวงพ่อแช่ม วัดตากล้องก็เกิดปีพ.ศ. 2405 นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับท่านได้สร้างเหรียญ กงจักร นะ เป็นรูปกงจักรรุ่นแรกนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียง ในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ อีกท่านหนึ่งปีเดียวกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องก็คือ หลวงพ่อคล้ายวัดศิลามูลนะท่านเกิดปีเดียวกันก็คือในปีพ.ศ. 2405 นะครับ ท่าน หลวงพ่อทาได้เป็นอุปัชฌาย์หลวงพ่อคล้ายวัดศิลามูล นะครับ ก็เป็นศิษย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับพอๆกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูด นะครับอำเภอ สมัยเก่าก็เรียกอำเภอกำแพงแสน สมัยนี้ก็เป็นอำเภอดอนตูมนะครับ ท่านเป็นเจ้าคณะ อำเภอกำแพงแสนในสมัยเก่านะครับ ถ้าเกิดในปีพ.ศ. 2431 นะครับเป็นศิษย์ผู้พี่ หลวงพ่อเต๋เป็นศิษย์ผู้น้อง หลวงพ่อคล้ายและหลวง พ่อแช่ม นะครับ ท่าน แก่กว่าหลวงพ่อเต๋ประมาณ3 ปี นะครับ ก็ท่าน หลวงพ่อวงก็เป็นศิษย์ก้นกุฏิเหมือนกัน ท่านได้นำชนวนเหรียญหล่อ รุ่น2นะครับ มาสร้าง เป็นพระปิดตาของท่าน นะครับ แล้วท่านยัง นำอัฐิของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก มาสร้างเป็นพระเนื้อดินเผา นะครับในพิมพ์ต่างๆนะครับซึ่งคนพื้นที่ส่วนใหญ่จะทราบกันดี องค์ต่อมาก็คือ หลวงพ่อวาง วัดกำแพงแสนและหลวงพ่อเต วัดสามงามนะครับ หลวงพ่อเตวัดสามงาม ท่านเป็นเกจิ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เป็นที่รู้จัก นะโดยเฉพาะ กุมารทองนะครับ เป็นกุมารทองเบอร์หนึ่งของประเทศไทย นะครับมีราคาสูงหลายแสนบาทนะครับรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเตก็สร้างพระ ไว้หลายรุ่นนะครับ หลวงพ่อเตกับหลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสน เป็นศิษย์หลวงพ่อทาทั้งคู่นะครับปีเดียวกันนะครับหลวงพ่อเตกับหลวงพ่อหว่างเกิดปีเดียวกันก็คือเกิดปีพ.ศ. 2434นะครับหลวงพ่อเตอ่อนกว่าหลวงพ่อเงิน1 ปี แก่กับหลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทอง1 ปีนะหลวงพ่อเตแก่กว่าหลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองนะครับแก่กว่า1 ปี นะครับหลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองเกิดในปีพ.ศ. 2435นะครับ หลวงพ่อเตกับหลวงพ่อหว่างนะครับ ก็เป็นศิษย์หลวงพ่อทานะครับ ผมเคยได้เข้าไปในวัดกำแพงแสนนะครับ เข้าไปกราบ หลวงพ่อหว่างแล้วเข้าไปใน กุฏินะโดยรองเจ้าวาดในสมัยนั้น นะครับได้พาเข้าไปชมนะครับ ก็มีประวัติเป็นเล่มนะและสมุดเล่มของหลวงพ่อหว่างก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ที่วัดนะครับ ก็ได้เขียนบอกว่า ท่านเกิดปีพ.ศ. 2434นะครับโดย มีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหรือพระครูอุตรการบดี เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ก็สมุดเล่มนั้นก็ยังอยู่ที่วัด นะครับ หลวง พ่อทาท่าน จะผูกพันนะ จะผูกพันกับ ทาง อำเภอดอนตูม อำเภอบางเลนนะในสมัยก่อน อำเภอบางเลน ในสมัยที่หลวงพ่อทายัง มาก่อสร้างวัดบางหลวงในสมัยนั้น อำเภอบางเลนยังไม่มีนะครับอำเภอแรกของอำเภอบางเลนในสมัยนั้นก็คืออำเภอบางไผ่นาฏ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นอำเภอบางปลาแล้วก็ต่อมาก็เป็นอำเภอบางเลนนะครับ ตามประวัติ กล่าวว่าหลวงพ่อทามีความสนิทชิดเชื้อกับ วัด บางหลวง นะครับ มี ท่านผู้รู้บางท่านได้เขียนไว้ว่าหลวงพ่อทาได้เป็นเจ้าอาวาส วัดพะเนียงแตก แล้วก็เป็น อาจจะมารักษาการที่ วัดบางหลวงด้วยนะครับดังนั้น ท่านก็ได้สร้าง เหรียญหล่อ รุ่นแรกนะครับที่วัดบางหลวงนะครับ สร้างประมาณปีพ.ศ. 2440 นะครับให้เช่าตอนนั้นก็ราคา1 บาท นะฮะราคา1 บาท แล้วก็ ท่านได้สร้างนะท่านก็ มา เป็นผู้ดูแลทางด้าน อำเภอบางไผ่นาฏนะครับท่านก็ มาที่วัดบางไผ่นาฏนะครับสมัยนั้น วัดบางไผ่นาฏขึ้นกับอำเภอ บางไผ่นาฏนะท่านได้สร้าง เหรียญหล่อรุ่นแรกเหมือนกันนะครับจะเป็นยาน3ตัว นะครับด้านหลังนี่เป็นยาน3ตัวนะสร้างที่ วัดบางไผ่นาฏนะอำเภอบางไผ่นาฏ จังหวัดนครปฐมนะครับต่อมาอำเภอบางไผ่นาฏได้เปลี่ยนเป็นอำเภอบางปลา และต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็นอำเภอบางเลนนะครับ หลวงพ่อทาก็ได้สร้าง นะแล้วก็ มีน้อยนะครับรุ่นแรกเหรียญจะมีน้อยกว่ารุ่น2ส่วนรุ่น2นั้น ท่านได้สร้างไว้นะครับ ประมาณปีพ.ศ. 2450นะหลังจาก ที่ สร้างที่วัดบางหลวงมา10 ปีต่อมาท่านก็ มาออกในงาน น่าจะเป็นปิดทองฝังลูกนิมิตเรื่องงานภูพัทธสีมา วัดพะเนียงแตกนะครับประมาณปีพ.ศ. 2450นะครับท่านก็สร้างเรื่อยๆมารุ่น2มีจำนวนมากกว่ารุ่นแรกครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ท่าน ได้มรณภาพ ในปีพ.ศ. 2459 นะครับ แล้วก็ ต่อมาหลวงปู่บุญ ก็ได้ ดำรงตำแหน่ง พระครูอุตรการบดีนะ ซึ่งประจำทางทิศเหนือต่อจากหลวงพ่อทา นะครับ หลวงพ่อทานับว่าเป็นพระเกจิที่ ชาวนครปฐมให้ความเคารพเลื่อมใส เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง ต่อไปเราจะมาดู พระของท่านนะครับ ครับนี่เป็นเหรียญหล่อ วัดพะเนียงแตก นะฮะรุ่น2ซึ่งเราจะมาศึกษาว่ามีวิธีการดูอย่างไรนะครับขอเชิญท่านได้ ติดตามชมเลยครับ ครับใบประกาศนะครับ อันนี้ก็ได้รับ รางวัลชมเชยนะครับ จาก สมาคมแต้จิ๋วกรุงเทพนะครับ อันนี้ที่2นะครับจากปึกเตียนนะครับหลายปีแล้วนะครับ อันนี้รางวัลที่2นะครับ นะ จากอ่างทองนะครับ อันนี้รางวัลที่2จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ ปี47นะครับ อันนี้ที่1นะครับรางวัลที่1จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กำแพงแสนนะครับ ดังนั้นวิธีการดูนะครับ เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ ดู ทรงพิมพ์นะครับดูทรงพิมพ์ นะครับดูคร่าวๆก่อนนะครับ ดูทรงพิมพ์นะครับ ดูทรงพิมพ์ทางด้านหน้าด้านหลังก่อน นะครับ ดูตาเปล่าก่อน นะครับ จำ ทรงพิมพ์ให้ได้ก่อนนะครับ จำทรงพิมพ์ให้ได้ก่อน นะครับ นี่เราก็มาดูนะครับ มาดู นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เอาขยายหน่อย ขยายหน่อยนะครับ ดูรอบๆองค์ก่อนนะครับ ดูหนามเตยนะครับ เรียกหนามเตยนะครับแหลมๆที่ยื่นจากข้างนอกมาข้างในเนี่ยนะครับแหลมๆเป็นซี่ๆนี่นะครับ หนามเตย ถ้าเหรียญ สวยๆนะครับ ส่วนใหญ่จะคมชัดนะติดคมชัด นะครับ ส่วนใหญ่เหรียญสวยๆก็จะติด เส้นซุ้มด้านในนะเส้นซุ้มด้านใน นะครับ อันนี้ต้องคมชัดนะครับ นะต้องคมชัด นะ มาดูเข้าหน้านะครับ เข้าหน้า แล้วก็ทางด้าน พระเมาลีนะพระเกศนะครับ พระเกศแหลมนะดูนะครับ แหลม อันนี้หล่อที่สมบูรณ์นะครับถ้าหล่อไม่สมบูรณ์อาจจะมีเนื้อเกินมีเนื้ออะไรต่ออะไรนะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าองค์สวยๆชัดๆนี้จะแหลมนะครับ นะ แกะแบบโบราณโบราณนะครับ พระเมาลี องค์นี้มีคิ้วมีตามีจมูก ปากชัดเจนนะครับ แก้มนะครับทางด้านซ้ายมือเราขวาองค์พระ นะครับ มองดูจะป่องๆนะครับ ทางด้านขวามือเราหรือว่าซ้ายองค์พระนี่จะยุบไปนิดๆนะ จะมองดูยุบๆนะครับ แก้มไม่เท่ากันนะครับ อกโนนนะครับ อันนี้จะอกโนน เส้นสังกติชัดเจนนะครับองค์สวยๆนะครับ ล่ำนะฮะอกโนนคล้ายๆหัวช้างนะครับทางด้านนี้นะครับ คล้ายๆหัวช้าง แขนนะครับแขนล่ำใหญ่ นะครับ แขนล่ำ นะครับ มาทางด้าน เท้านะครับ เท้าขวา ทับเท้าซ้ายนะครับ นะมี เห็นชัดเจนนะครับทับชัดเจนนะองค์สวยๆนะครับ เส้นฐาน นะฮะ เส้นฐานคมชัดลึกนะครับคมชัดลึก ทางต่างๆติดชัดนะติดชัด นะ อันนั้นทรงพิมพ์นะมาดูเนื้อหานะเนื้อ เหลืองอมเขียวนะครับรุ่นนี้เนื้อเหลืองอมเขียว ผิวนะครับ ผิวด้านนอกเป็นผิวสี น้ำตาลถึงน้ำตาลเข้มนะออกน้ำตาลเข้มนะ อันนี้ก็คือ เป็นพระที่หล่อโดยดินไทยดินโบราณนะครับ ดินขี้วัวนะมีขี้วัวเป็นส่วนผสมในการทำ เบ้าหุ่นเทียนนะครับ อันนี้หล่อเป็นช่อนะครับพระพวกนี้หล่อเป็นช่อ นะครับหล่อเป็นช่อ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกิน มีเบ้าแตกเนื้อเกินนะ มีเบ้าแตก นะทำให้ดูง่าย นะครับ ครับเบ้าแล้วก็ มีแตกปิ้นขึ้นมาพวกนี้จะคมนะของแท้จะต้องคม นะครับ พื้นผิวนะครับพื้นผิว นะครับบางทีก็จะมีรอยเห็นร่องแร่หลุดหรือร่องเม็ดทรายนะครับเม็ดทรายที่ ปนกับดินขี้วัวนะฮะก็จะ หลุดก็เป็นหลุมๆมีบ้างนะครับ มีบ้างพวกนี้ นะครับมีบ้าง นะครับ ต่อไปมาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง ดูพิมพ์ทรงก่อนนะน้ำเตยก็ยังคมนะบางจุดยังคมอยู่ นะยังคมอยู่ นะผิวเนื้อในก็เป็น เหลืองอมเขียวนะครับต้องจำนะ เส้นโยทางด้านนี้นะครับจะโยมาทางซ้ายมือเรานะ เส้นทางนี้สั้นนะทางนี้ยาว นะครับ เส้นซุ้มด้านในก็ยังติดคมชัดอยู่นะครับ นะชัดนี่ก็คือส่วนที่บริเวณ หล่อเต็มนะครับ นะ หล่อเต็ม อันนี้ก็มีรอยเบ้าแตก นะ เป็นเส้น นะเป็นเส้นเส้นเนี่ยนะเส้นจะชัดเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ดูง่ายนะอันนี้เป็นเนื้อเกินนะ เป็นเนื้อเกินพวกนี้ทำให้เป็นจุดดูง่ายนะ ผิวดินขี้วัวนะครับผิวสีน้ำตาลนะ เป็นคราบที่ถอดมาจากแม่พิมพ์นะ ถอดมาจากหุ่นเทียนนะครับอันนี้ก็ คมชัดนะฮะอันนี้ก็คมชัด หนามเตยคม นะครับ มีรอย แร่หลุดนะฮะหรือเป็นดินที่พอกมากับดินให้ขี้วัวนะครับ ก็จะเป็นรอยหลุมนะฮะ เป็นหลุมเล็กๆเล็กๆตามพื้นผิวนะครับ ก็จะมีนะต้องมีให้เห็นนะครับ ต่อไปก็จะมา ดูทางด้านข้างนะครับ ข้างเหรียญ นะ ข้างก็ รอมีรอยประกบนะครับ จะมีรอยประกบให้เห็นบ้างนะครับ มีรอยประกบให้เห็นบ้างนะครับ หน้าบางนะฮะหลังหนา นะครับ มีรอยประกบ นะครับ นี้ตะไบสวยงามนะ ตะไบเรียบเลย นะ หนานะครับพระองค์นี้หนามาก นะครับ ส่วนใหญ่เจอ ก็จะไม่ค่อยหนามากแต่องค์นี้หนามากนะครับตะไบ ชิด นะ แทบจะไม่มี รอยประกบให้เห็นนะองค์นี้นะ ด้านใต้ก็เป็นรอยตะไบนะครับ นะ จะมีรอยยุบๆคล้ายๆเป็นรอยชนวนตรงนี้หน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ชนวนอยู่กลาง นะครับ นะครับ ดูรอบๆองค์นะครับ ดูมิติต่างๆครับ รอยสบายจะหยาบๆหน่อยนะครับ องค์นี้สบายเรียบร้อยนะครับ หยาบๆ สนิมสีแบบนี้นะครับ เป็นสนิมเป็นความเก่านะครับ มาจากเนื้อ นะ เป็นคราบความเก่านะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผ้าเก่าๆโบราณโบราณก็จะมีคราบสนิมแบบนี้ขึ้น นะครับ นะครับ มีทั้งพิมพ์ ส่วนใหญ่ หล่อมาก็จะมีหูนะครับองค์ไหนหู ไม่ติดหรือหูชำรุดก็ ตะไบออกทำเป็นพิมพ์ไม่มีหูนะครับ ก็ดีคนละอย่างนะพิมพ์ไม่มีหูนี่ก็เลี่ยมสวยนะครับ ไปเลี่ยมก็สวยเข้ารูปพอดีส่วนพิมพ์มีหูก็เลี่ยมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ค่านิยมพิมพ์มีหูก็ จะมีราคา สูงนะขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวย เหรียญพวกนี้สวยๆนะ แบบนี้เป็นแสนนะครับ สวยๆขึ้นแสนทุกองค์นะครับ หลักแสนนะครับ ถ้าสวยมากก็หลายๆแสน นะครับ พยายาม เช่าหาพระที่มีความดูง่ายนะครับ ครบสูตรนะมีดินขี้วัว คราบ ดินขี้วัวสีน้ำตาลนะครับ มีรอยแร่หลุดมี ถ้ามีพวกเบ้าแตกพวกนี้ นะจะทำให้ดูง่ายนะครับ น้ำเตยคมชัดเนื้อหาเก่านะ เนื้อหาเก่า นะครับ พวกนี้เนื้อหาต้องเก่านะครับมีอายุเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับกระแสด้านใน นะครับมีคราบเบ้า นะสีน้ำตาลอ่อนถึงน้ำตาลเข้มนะครับ เบ้าออกน้ำตาลเข้มถึงดำๆนะครับ ครับพระองค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่าย นะครับ พยายามดูมิติต่างๆไว้นะครับ ครับวันนี้ให้ชมรอบองค์เลยนะครับ พระสวยเดิมๆหายากนะหายากแล้วนะครับ ครับ เป็นแนวทางให้ท่านได้ศึกษาพระแท้ต่อไปนะครับ มี ดูบ่อยๆดูหลายๆองค์นะครับก็จะทำให้ ท่านดูพระเป็นเร็วขึ้นนะครับดูพระเป็นเร็วขึ้น นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ โชคดีบารมีหลวงพ่อ คุ้มครองนะครับ ที่ท่านได้ชมจบไปแล้วนั้น เป็นการศึกษาเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น2ถ้าท่านชอบ ช่วย กรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชม พบกับผมไพโรจน์ประจวบ ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ